แม้แต่ความเพลิดเพลินมันก็เอาแต่อารมณ์เก่าๆล่ะมาเสพ บ่มีของใหม่ดอก แต่มันคือบ่เปิดบ่หน่าย ถามเจ้าของบ่มันคือบ่เปิด
ตัวนี้มันเป็นสัญญาแม่นบ่ เป็นสัญญาซ้อนอีกเทื่อบ่ครับ
มันมีความอยากขึ้นเฮ็ดนำมันนั่นคือกัน มันก็ให้ความพอใจขึ้นมา มันก็เลยเป็นตาหาหล่อเลี้ยงกันไปเรื่อยๆ เป็นวงจรตัวนี้ไปเรื่อยๆ แต่มื้อหนึ่งถ้าเราเริ่มหันมาฝึก เริ่มหันมาปฏิบัติ คำว่าปฏิบัติเป็นแนวใด ภาวนาเป็นแนวใด ภาวนาอีหลีคือการเข้ามาขัดเจ้าของ ขัดหยัง ขัดอารมณ์ ความคิด ความรู้สึก เวทนาทั้งหลาย เกิดขึ้นแล้วบ่ไปกับมัน เพราะว่าความรู้สึกว่าเป็นเฮา กิเลสทั้งหลายเนี่ย คืออารมณ์เด้ แต่ซุมื้อนี้เฮาเฮ็ดตามอารมณ์ตลอด เฮาบ่เคยขัดเลย มันแสดงหยังขึ้นมาก็ไปตาม แต่มื้อหนึ่งเฮาสิออกจากมันเนี่ย คิดว่ามันสิทุกข์บ่ เพราะว่าอารมณ์นี่เป็นเรื่องของกิเลส เป็นเรื่องของโลก ถ้าสิพ้นออกจากโลกก็คือพ้นออกจากอารมณ์